คุณได้ของบางอย่างมา คุณมี
ผู้หญิงคนนี้ขออะไรง่ายๆอย่างนี้เลย
สิ่งที่หนูขอมันไม่เกินกรรม
คิดถึงจังเลย ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ เดี๋ยวนะ
หนูไม่รู้ว่าสิ่งที่หนูมีมันเรียกว่าเซนส์หรือว่าอะไรหรือเปล่า
ร่างผู้หญิงมาเต็มองค์มากเลยครับ แล้วมือเหมือนมีหลายมือ
เริ่มมีตั้งแต่ที่หนูเริ่มไปบวช
ไปได้แล้วอยู่นานพอแล้ว
ได้ยินเสียงอีกแล้วอ่ะ เหมือนมาแทรก
มาแล้วค่ะคุณผู้ชมในเมื่อความจริงมันไม่ปรากฏจุดธูปดีกว่าค่ะ บอกให้ปิดไฟให้หมดไง
ปู่ภุชงค์
ใช่ค่ะปู่ภุชงค์นาคราช
เธอเหมาะกับที่นี้มากๆ
ออกไปนอกวัดได้ไหมอ่ะ
เนี่ยหนูว่าแล้ว
ไม่ได้เลยอ่ะ
หนูว่าแล้ว
คุณหญิงมีของอะไรหรือเปล่า
อาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์นี้ พบกับหญิงธิติกานต์ สายมูตัวแม่ เรื่องจริงที่มูแล้วรวย มูแล้วเฮง มูยังไง เวลา 19:59 น.ห้ามพลาด
นั่นเป็นการการันตีว่าท่านอยู่กับเราจริงๆเชื่อ
มหัศจรรย์หมู่